มาเรื่องสุดท้ายนะก็2ตัวไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> ก็ตัวเดียวแหละแต่เรื่องเดียวกันนะ โอเค มาจากเกมเมอร์นะครับผมโอเคอันนี้คือเรื่องเดียวกันนะ2ลูกที่ผมแบบส่งมานี่คือ2ลูกที่ผมเรื่องส่งมานะก็เรื่องเดียวกันนะครับผมก็คือเรื่องแป๊บนึงนะ น่าจะรู้ก็ดีนะครับนี่คือของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือ มีที่ผ่านมานะครับของเกมถูกบอเดอร์และเกมที่ขวาจัดนะครับก็คือ ขอโทษแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะโอเคบก.โคเดชะนะครับผมลั่นการกดดันให้มังงะต้องปรับเนื้อหา เพื่อเอาใจคนอ่านฝั่งตะวันตกเป็นแนวคิดที่น่าสมเพชนะครับขออภัยที่ผมเลยนะโอเคมาขออ่านของเกมเมอร์เกมถูกบอกด้วยก่อนแล้วกันนะ คุณอากิระคาไนนะครับบรรณาธิการคนปัจจุบันของนิตยสาร Weekly After Moon นะครับผมของสำนักพิมพ์โคดันชานะครับได้ออกแสดงความคิดเห็นว่าในฐานะผู้อ่านตะวันตกนั้นจะไม่มีผลใดๆในการตัดสินใจหรือการสร้างสรรค์ผลงานมังงะพวกเขานะครับผมโดยคุณคาไนเนี่ยเขาร่วมกับโคดันชามาตั้งแต่ 1994 นะครับและเป็นผู้ดูแลกับมังงะยอดฮิตมานานเช่นอาทิอาจินนะครับของกามอนซากุระอินะครับแฟนเจ็ดของตัวของคาซูมาคุซามาสึบินนะครับแล้วก็อาจารย์ซากุโมะไมกุมิรวมไปถึงวินแลซาก้าของมาโกโตะโยกิมุระนะครับผม โอเคคุณคาไนนะครับให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องฝั่งตะวันตกที่พยายามกดดันเพื่อตีกรอบวัฒนธรรมต่างๆที่แสดงในมังงะเพิ่มมากขึ้นในบทสัมภาษณ์ของมังงะแพชชั่นนะครับผมซึ่งเป็นสื่อข่าวฝั่งเยอรมนีนะครับผมโดยทางมังงะแพชชั่นนะครับผม ถามคุณคานายว่าเขาเคยได้คิดบ้างไหมว่าเกี่ยวกับความสำเร็จด้านนานาชาติของมังงะเขาได้ทดลองทำงานร่วมกับนักวาดการ์ตูนเพื่อพยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้ผลงานของพวกเขาให้เหมาะสมกับฐานะผู้อ่านนอกญี่ปุ่นด้วยหรือไม่แต่คุณคานายยืนการว่าไม่ยกตัวอย่างนะเรามีข้อจำกัดเรื่องความรุนแรงเรื่องโป๊เปลือยไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายหรือตัวละครหญิงหรือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแต่ผมว่าประชากรในประเทศอื่นก็ไม่ต่างกันด้วยสิ้นเชิงในแง่ของการรับรู้ว่าเป็นเรื่องสำคัญจะเป็นญี่ปุ่นเยอรมันจีนหรือเกาหลีใต้แม้แต่เรื่องของการเมืองคุณคณายกล่าวนะครับผมไม่ยอมให้ตัวเองเอนเอียงไปตามสิ่งที่เขาเรียกกันว่าความถูกต้องทางการเมืองของต่างชาติและสร้างผลงานให้เป็นตามที่พวกเขาต้องการนะครับผมคิดว่านะครับผมถ้ามันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ว่าคุณจะมาจากแอฟริกาชิลีหรือกรีนแลนด์ผมไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แม้ว่าผลงานของหรือทีมญี่ปุ่นจะมีผลงานของฝ่ายเยอรมันในที่มีทีมเยอรมันผลงานจีนที่มีทีมจีนสุดท้ายแล้วมันก็มีรากเหง้าเหมือนกันผมคิดแบบนั้นแหละ ดังนั้นนะการหยุดสร้างผลงานเพราะมีปัญหาว่ามันดูมีญี่ปุ่นเกินไปเพราะทำอะไรบางอย่างในแง่ของเนื้อหาคอนเทนต์นะมันเป็นเรื่องที่ยากที่เกิดขึ้นถ้าผมพูดเจาะจงมากขึ้นผมสงสัยว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนวะ ในเมื่อผลงานสื่อบนญี่ปุ่นด้วยกันเองอะที่ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติมันก็เป็นผลงานที่เน้นตลาดญี่ปุ่นหรือตลาดแบบโลกกัน โอเคขออภัยเมื่อกี้ผมจาม โอเค เขากล่าวต่อนะ คือผมไม่คิดว่าเป็นไปได้นะที่จะสามารถสร้างเป็นไปได้นะผมไม่คิดว่าเป็นไปได้ที่จะสามารถสร้างผลงานมังงะที่อยู่ต่อกันจริงๆหรือเป็นผลงานที่ทุกคนบนโลกชอบลองดู Skip the Loafer ดิเนี่ยแหละอันนี้แหละครับ จะบอกว่าวัยรุ่นหัวใจเป็นตัวอย่างซึ่งเป็นมังงะที่ตีพิมพ์ใน Weekly Afternoon นะครับผมที่เรื่องของเด็กสาวญี่ปุ่นจากบ้านนอกเดินทางเข้ามาเมืองกรุงโตเกียวเพื่อเรียนในโรงเรียนมัธยมดีๆผมคิดว่าเรื่องคนอ่านทั่วโลกเข้าใจและรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องออกจากบ้านไกลในเธอในแบบเดียวกันนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมังงะเรื่องนี้ถึงเป็นที่ชอบของผู้อ่านทั่วโลกอนิเมะก็ดีด้วยนะเรื่องนี้เพียร์เวิร์กทำนะครับ ด้วยเหตุนี้ผมคิดว่าผมไม่เคยคิดว่าผลงานมังงะต้องมาปรับเพื่อเข้ากับฐานะผู้ออกฐานะผู้อ่านนอกญี่ปุ่นแม้ผมจะไม่มั่นใจว่าคนอ่านที่อยู่ใน <coughs> ขออภัยนะที่มีชนบทหรือไม่มีเนื้อหาใหญ่จะรู้สึกยังไงผมก็ไม่รู้หรอกว่าอย่างดูไบประเทศเขาเป็นยังไงบางทีผมอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองก็ได้นะคุณกนายกล่าวพร้อมหัวเราะนะครับตามนั้น ซึ่งทางมังงะแฟชั่นนะครับถามช่วงท้ายว่าสำหรับคุณคานายแล้วเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับฐานะผู้อ่านระดับโลกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสื่อประเทศมังงะหรือไม่คุณคานายกล่าวว่าแม้เขาว่าเขาจะพบกับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในแง่การสร้างสรรค์และเพื่อให้คนมากขึ้นคานายแหละขอโทษนะสร้างผลงานของตัวเองภายในสื่อประเทศนี้ได้แต่เขาไม่เชื่อว่ามันต้องไปยอมเสียสละด้วยการทิ้งเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่น <coughs> โอเค ผมไม่สบายนะขอโทษนะคือแนวคิดที่ว่าสำนักพิมพ์ญี่ปุ่นจะแย่ลงเรื่อยๆถ้าพวกเขาไม่พยายามและปรับตัวตลาดทั่วไปมันน่าสมเพชนะตามนั้นนะครับแล้วคนเลิกคิดแบบนั้นได้แล้วในตอนนี้มันเป็นไปได้แล้วที่จะอ่านและเขียนมังงะที่ไหนได้บนโลกใบนี้หวังว่าชุมชนแฟนมังงะและเติบโตต่อไปไม่ว่าพวกเขาจะมาจากไหนไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไรดังนั้นเมื่อถามว่าผมคิดว่าการปรับเปลี่ยนเพื่อเอาใจต่างชาติสำคัญแค่ไหนผมก็เลือกเลยว่าวิธีที่เราทำอยู่สนุกกว่าเยอะถูกต้องครับตามนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องทำตามไม่ต้องทำผมโวไม่ต้องทำที่เปลี่ยนแปลงความหลากหลายตามทำที่อยู่ที่เขาเองอ่ะดีกว่าเยอะมันมีความเคียวเสื้อสามเป็นสิบเป็นล้านเรื่องอ่ะเข้าใจใช่ไหมตามนั้นนะครับผม มาต่อไปอันนี้อาจจะมีการขยายความเพิ่มนิดนึงนะของเกมเมอร์ขวาจัดนะครับ โอเคมา ข้างในนะครับอากิระนะครับผมข้างในอากิระนะครับวันนี้การของสำนักพิมพ์คนจะซื้อดูแลมังงะอย่างเวลาสก้าสกิลตัวเฟอร์นะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมันเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าโลกตะวันตกกำลังกดดันญี่ปุ่นอย่างหนักในการตีกรอบสร้างสรรค์คอนเทนต์นะครับผมซึ่งคุณคะแนนแสดงความจุดยืนหนาแน่นว่าเขาไม่เห็นด้วยและต้องการให้คนญี่ปุ่นสร้างสรรค์ผลงานโดยไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับผม โอเคไม่เลยสักนิดคุณคะแนนตอบคำถามเมื่อถูกมังงะแฟชั่นถามว่าเขาได้ทำอะไรบ้างในการพยายามพูดคุยกับนักเขียนมังงะในสังกัดเพื่อให้เปลี่ยนคอนเทนต์เลยเหมาะสมกับโลกตะวันตกนะครับยกตัวอย่างนะเรามีข้อจำกัดมากมายของเราเองที่เกี่ยวกับระดับของเนื้อหาที่รุนแรงและเนื้อหาโป๊ป่วยซึ่งมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากในที่เป็นประเทศญี่ปุ่นเยอรมนีหรือจีนหรือเกาหลีรวมไปถึงเรื่องการเมืองด้วยแต่ผมไม่อนุญาตให้ตัวเองถูกครอบงำในสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้องทางการเมืองนะครับผมจากต่างประเทศที่จะมาบอกให้เราสร้างผลงานที่เป็นไปตามพวกเขาต้องการนะครับผม ผมเชื่อว่าถ้ามีเนื้อหาที่มันสนุกผมคนก็เข้าใจว่าเองไม่ว่าจะเขาจะมาจากแอฟริกาชิลีหรือเกนะก็ตามการหยุดทำในสิ่งที่เราทำเพียงแค่ว่ามันเป็นเนื้อหาที่เฉพาะทางและมีความเป็นญี่ปุ่นมากเกินไปหรือถูกบังคับให้ต้องทำแบบไรแบบหนึ่งผมไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นผมอยากรู้เหมือนกันว่าผลงานที่ ประสบสำเร็จในระดับโลกอ่ะเขาโฟกัสไปที่ตลาดญี่ปุ่นหรือโฟกัสไปที่ตลาดต่างประเทศมากกว่ากันล่ะ ผมไม่คิดว่าเป็นไปได้ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะเราจะเกิดกลางเรื่องนี้ ถ้าเราสร้างผลงานแบบนั้นออกมา มันก็ไม่คงไม่ใครชอบหรอกมั้ง ดูตัวอย่างกลับนะตัวอย่างแล้วซื้อที่ผมเฟอร์ก็ได้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่มาจากชนบทของญี่ปุ่น เข้าไปเรียนมัธยมปลายในโตเกียวหรือว่าคนทั้งโลกเข้าใจกันหมดแหละว่าทำไมเธอถึงรู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง ผลงานแบบนี้ก็เลยขายได้ระดับนานาชาติผมไม่เห็นว่าผลงานแบบนี้มันต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนเพื่อคนต่างชาติเลย แนวคิดของสำนักพิมพ์อาจจะแย่ลงเรื่อยๆนะได้ยินจะแย่ลงเรื่อยๆถ้าไม่ยอมปรับเพื่อตัวตลาดต่างประเทศให้เป็นแนวคิดที่น่าสมเพชมาก และคนควรจะเลิกคิดแบบนี้ได้แล้ว สมัยนี้คุณสามารถวาดมังงะได้จากที่ไหนก็ได้ในโลก ผมก็หวังว่า community ของแฟนมังงะจะโตขึ้นเรื่อยๆนะว่าพวกเขาจะมาจากไหนนับถือศาสนาอะไร เพื่อจะมีเวลาคนที่มาถามผมว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อต่างชาติแล้วสำคัญขนาดไหนล่ะได้ตอบไว้ว่าสิ่งที่เราไปถึงวันนี้มาสนุกหวังว่าครับผมตามนั้นแหละคือง่ายๆคือ เสื้อผมอ่ะมันมีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างเช่นแบบการเข้ากับวัฒนธรรมของต่างประเทศ เช่นแบบ แบบซีรีส์เซนไดซีรีส์มาสค์ไรเดอร์อย่างเงี้ยได้ แต่ว่าบางอย่างถ้าเราไปปรับเปลี่ยนมากเกินไป มันก็เป็นเรื่องที่แบบมันก็ไม่ดีอ่ะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความวัฒนธรรมความหลากหลาย ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความยุคปัจจุบันที่แบบว่ามึงอะไรยัดเยียดไปหมดเลย มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคือว่าเป็นตัวเองทุกวันนี้มันดูสนุกกว่าก็จริงครับผมแต่ว่าอะไรบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันก็มีใช่ไหมเออใช่แต่ที่ผมพูดไว้แหละแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบว่าถ้ามันปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็จริงเลยครับผมเพราะว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยจริงผมว่าบางวงการอนิเมะมังงะอะไรต่างๆจะมีความแบบหลากหลายจะมีความแบบไม่ make sense ความ bullshit อะไรเต็มไปหมดฉันอะผมว่าไปอยู่ทุกวันนี้ผมว่าไปดีแล้วมันมีความสนุกไม่ต้องไปทำตามชาวตะวันตกไม่ต้องทำตามแบบ ฝั่งซ้ายไม่ต้องตามความที่แบบอยากจะเรียกร้องความหลากหลายอะไรทั้งหนาหรอกครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่คุณทำอะไรตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วฉันก็ทำต่อไปตามนั้นแหละถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่ามังงะที่มันเป็นเรื่องของความเป็นแบบ ความหลากหลายความแบบเรียกร้องความเท่าเทียมความแบบกดขี่อะไรตรงเนี้ยผมว่ามันมีแหละครับมังงะแหละมันสักวันหนึ่งมันก็มีแน่แต่ว่าผมเชื่อว่าอะไรที่มันมีความสุขอยู่ผมว่ามันนั้นจะยังมีอยู่แต่ว่าไอ้เรื่องความอะไรประมาณเนี้ยผมเชื่อว่าในอนาคตจะมีแหละแต่คงจะไม่มีมากขนาดในวงการญี่ปุ่นแหละแต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงจริงก็พวกเราก็ต้องเตรียมรับมือแล้วครับตามนั้นแหละประมาณนี้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเค